สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
และนี่คือ ชาร์ตนะครับที่พูดถึงเรื่องของการปกป้องคำสอนครับ พี่น้องครับในสมัยโบราณเนี่ยนะครับการปกป้องคำสอนเนี่ยถึงแก่ชีวิตนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคำสอนเนี่ยนะครับ มันเป็นการแยกแยะระหว่างถูกกับผิด คนที่เป็นคนบาปคนชั่วร้าย นะครับเขาก็อยากจะมีอิทธิพลต่อคริสตจักรของพระเจ้า นะครับเขาก็ไม่ชอบคนที่ยืนหยัดอยู่บนคำสอนที่ถูกต้อง การข่มเหงจึงได้เกิดนะครับการข่มเหงเนี่ยเกิดจากภายในคริสตจักรเนี่ยซึ่งเจ็บปวดมาก นะครับและนอกจากภายในคริสตจักรเนี่ยก็มีการข่มเหงของคนที่อยู่นอกศาสนาเข้ามาอีกเหมือนกัน และตรงนี้เองทำให้เกิดการเรียกว่าการฆ่า นะครับฆ่าอย่างชอบธรรมก็คือฆ่าคนที่เชื่อในต่างความเชื่อที่ไม่เหมือนกับฉันฉันสามารถฆ่าได้โดยที่ฉันไม่ผิด และนี่คือการทำให้เกิด กระบวนการที่เรียกว่าทำลายล้างท่านอัครทูตเปาโลถูกคนยิวนะครับตามเอาชีวิตเพราะอะไรครับเพราะว่าท่านประกาศพระเยซู คนยิวนั้นต้องการ เอาชีวิตของเปาโล ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เกิด martyr หรือมาร์ตีนะครับก็คือเป็นผู้พลีชีวิตเพื่อความเชื่อเพื่อ พระเจ้าเพื่อพระเยซู ในสมัยโบราณนะครับคนตายไปนับหมื่นนับแสนเพราะว่าเขาต้องการปกป้องคำสอนเรื่องพระเยซู ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับในสมัยนี้นะครับ ก็มีสงครามนะครับ ของเรื่องของความเชื่อที่แตกต่างกันการทำลายล้างกัน คนที่มีความเชื่อแตกต่างนะครับกลายเป็นศัตรูกัน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้สอนให้ทำอย่างนั้น แต่พระเจ้าต้องการให้เราปกป้องความเชื่อให้ถูกต้องเพื่อที่เราจะสอนลูกหลานของเราต่อไป เพื่อเราจะประกาศและเพื่อที่ให้เรามีความมั่นใจในการที่เรารักษาความเชื่อนี้ตลอดไปจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิต หลักข้อเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องที่จะเรียนก็คือหลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์นั่นเอง หลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์นะครับ เป็นหลักข้อเชื่อที่ขยายความจากไนเซียหรือไนซีน อัครทูตนะครับสั้นๆนะครับไนเซียเนี่ยนะครับก็ยาวหน่อยนะครับหนึ่งหน้า แต่ หลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์เนี่ยนะครับมีคำถามอยู่107คำถามครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น catechism นะครับเป็น catechism พี่น้องจะเห็นนะครับในภาพขวามือ มีคำคำหนึ่งครับเรียกว่า confession เห็นไหมครับ เขาประกาศในปี 1647 Westminster Confession of Faith ก็คือว่าเป็นการ confess นะครับ confess เนี่ยแปลตรงตัวว่าสารภาพ การยอมรับหรือการประกาศ นะครับ confess นะครับ Westminster Confession of Faith เนี่ยหมายความว่าเขากำลัง สังคายนาหลักข้อเชื่อที่ถูกต้อง นะครับเป็นหลักข้อเชื่อที่แตกต่างจากแคทอลิก เป็นหลักข้อเชื่อที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับการที่ เราได้รับความรอดนะครับโดยความเชื่อ และนี่คือที่มาของเพสเบทีเรียนของเราพี่น้องครับเราเป็นเพสเบทีเรียนนะครับเราต้องรู้ว่าที่มาของเพสเบทีเรียนนี่คืออะไรและเราเชื่ออะไร นะครับและเมื่อเราเชื่อถูกต้องแล้วนะครับเราจะเห็นเลยครับว่ามันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับระหว่างหลักข้อเชื่อทั้งสองหลัก นะ แตกต่างในเรื่องของอะไรครับแตกต่างในเรื่องของบริบทเวลาในประวัติศาสตร์ หลักข้อเชื่อไนเซียนะครับเกิดในปีคศ325ในขณะที่หลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์นั้นเกิดในปี 1646 ครับ ห่างกันเนี่ยนะครับประมาณ 1,200-300 ปี ถามว่าห่างกันเยอะไหมครับห่างกันเยอะครับแต่เนื้อหาสาระไม่ได้แตกต่างกัน แต่เนื้อหาสาระละเอียดยิ่งขึ้นครับในขณะที่หลักข้อเชื่อไนเซียนั้นเน้นเรื่องไตรเอกานุภาพความเท่าเทียมพระเจ้าพระบิดานะครับพระเจ้าพระบุตรพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่หลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์นั้นเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเราได้รับความรอดโดยพระคุณครับ Saved by grace นะครับหรือ salvation by grace เราทั้งหลายเชื่อพระเยซูเราก็ได้ความรอดแล้ว เพราะอะไรครับเพราะว่า นิกายอื่นๆเนี่ยนะครับซึ่งไม่ใช่เวสต์มินสเตอร์ซึ่งไม่ใช่โปรเตสแตนต์เนี่ยเขาสอนว่าเราได้ความเชื่อด้วย เราได้ความรอดด้วยความเชื่อบวกกับการกระทำครับ ซึ่งผิดกับพระคัมภีร์ เราได้ความรอดโดยความเชื่อเท่านั้นไม่ใช่ด้วยการประพฤติพระคัมภีร์พูดชัดเจน ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราต้องกลับมาถึงหลักความเชื่อที่ถูกต้องว่าเราได้รับความรอดโดยพระคุณ หลักข้อเชื่อนี้ก็เน้นเรื่องพระวจนะของพระเจ้านะครับพระวจนะของพระเจ้าได้รับการดลใจจากพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่มีผิดพลาดเลย ไม่มีผิดพลาดเลยแม้กระทั่งวลีเดียวหรือประโยคเดียว นะครับแล้วก็ที่3ครับ Presbyterian Policy ครับ ก็คือการปกครองของคริสตจักรเนี่ยปกครองด้วยผู้ปกครองหรือผู้อาวุโสนั่นเอง นี่คือหลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์ นะครับนั่นคือสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องเรียนรู้เพราะอะไรครับเพราะว่า สามารถจะบอกเอกลักษณ์ของเราได้ว่าเราเชื่ออะไรจากพระวจนะพระเจ้า ภาพถัดไปครับ หลักข้อเชื่อไนเซียนั้นเน้นการกำหนดอะไรครับ กำหนด ความสัมพันธ์ตรีเอกานุภาพ ยืนยันความเป็นพระเจ้าของพระเยซู แต่หลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์นั้น เน้นเรื่องการ เลือกสรรหรือการกำหนดล่วงหน้า และพิธี ศักดิ์สิทธิ์ ชัดเจนมากนะครับฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่าเวลาที่เราเข้าสู่พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ หลายท่านที่รับเชื่อพระเจ้ามาและเข้าเป็นสมาชิกต้องเข้าสู่พิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์ มีความหมายทั้งสิ้นครับ ไม่ใช่เป็นพิธีภายนอกที่เราทำโดยไม่รู้ความหมาย ฉะนั้นเองความหมายอยู่ตรงไหนครับความหมายอยู่ตรงที่ท่านกำลังบอกว่าข้าพเจ้าเชื่อเช่นนั้น ข้าพเจ้ายอมรับเช่นนั้นข้าพเจ้าสัญญาเช่นนั้น พี่น้องครับ ท่านจำได้ไหมครับว่าท่านสัญญาอะไรกับพระเจ้า ท่านสัญญาอะไรกับผู้ประกอบพิธีท่านสัญญาอะไรกับพี่น้องในคริสตจักรของท่าน หลายคนก็ลืมไปแล้วใช่ไหมครับ เวลาที่เราเข้า ในพิธีนะครับของพี่น้องท่านอื่นเนี่ยเราจะ ทบทวนไปด้วยว่ามี วันหนึ่งในอดีต ข้าพเจ้าก็สัญญาเช่นนั้นเหมือนกัน ข้าพเจ้ายอมรับเช่นนั้นเหมือนกันข้าพเจ้าตั้งใจทำอย่างนั้นเหมือนกัน มันเป็นการรื้อฟื้น คำสัญญาของเราทุกๆครั้งที่เราเห็นพี่น้อง ยืนอยู่ที่นี่ หรือฟื้นพันธสัญญาหรือฟื้นคำสัญญาหรือฟื้นครีโดของเราข้าพเจ้าเชื่ออย่างนั้นข้าพเจ้าเชื่ออย่างนั้นข้าพเจ้าเชื่ออย่างนั้น ภาพตัดไปครับ หลักข้อเชื่อไนเซียครอบคลุมเฉพาะความเชื่อตรีเอกานุภาพความเป็นพระเจ้าพระเยซูแต่หลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์นั้น ครอบคลุมศาสนศาสตร์ทั้งระบบครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าศาสนศาสตร์ระบบของเราเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย8ระบบด้วยกัน แล้วหลายๆคนนะครับก็เข้าใจเรื่องระบบอนาคตศาสตร์ใช่ไหมครับว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาพระเยซูก็ให้เราฟื้นขึ้นจากความตายพระองค์กลับมาพร้อมกับเราเฉพาะวิญญาณเท่านั้นแล้วร่างกายของเราเนี่ยก็จะเป็นขึ้นจากความตายวิญญาณกับร่างก็รวมกันกลายเป็นกายวิญญาณนี่คือปรากฏอยู่ในอนาคตศาสตร์หลักข้อเชื่อระบบสุดท้าย ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับ รายละเอียดกับการปฏิบัติและการปกครองในคริสตจักรนะครับก็ถูกถอดแบบออกมาจากพระวจนะพระเจ้าเช่นเดียวกัน ว่าเราจะปกครองด้วยอะไรมีผู้ปกครองมีมัคคนายกนะครับมี ผู้เชื่อพระเจ้าซึ่งทุกคนเป็นผู้รับใช้เหมือนกันหมด เราทุกคนเท่าเทียมกันนะครับในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่สถานภาพของเราเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเพราะหน้าที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ผู้ปกครองดูแลคริสตจักรนะครับในสายพระเนตรของพระเจ้าเท่าเทียม กับสมาชิกธรรมดาทั่วๆไป เพราะอะไรครับเพราะว่าเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อเหมือนกันภาพถัดไปครับสิ่งที่ผมอยากหนุนใจและเป็นข้อสรุปในวันนี้นะครับก็คือ five sola five sola นี่ครับก็คือเสาหลัก5ประการของพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นโปรเตสแตนต์หรือรีฟอร์มนะครับ เสาหลักนี้นะครับอยู่ในหลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์ของเรา ปฏิเสธอำนาจของพระสันตะปาปานะครับเพราะสมัยก่อนนั้นเนี่ย อำนาจของพระสันตะปาปาเนี่ยถูกใช้ในทางที่ผิดนะครับในประวัติศาสตร์ เน้น ยืนยันความรอดโดยพระคุณเท่านั้นที่ผมได้พูดไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ Five Sola ปรากฏอยู่ทบทวนนะครับ เราทั้งหลายซึ่งเป็น Reformation ก็คือปฏิรูปยุคหลังจาก มาร์ตินลูเทอร์เราเชื่อมั่นใน Five Sola ตัวนี้ นะครับ Sola แรกนะครับ Sola Gratia ซึ่งอันนี้เป็น <coughs> ภาษาลาตินนะครับ Gratia แปลว่า grace Sola แปลว่าอันเดียวเท่านั้นเองหนึ่งเดียวเท่านั้นเองก็คือ grace only หรือ grace alone นะครับ Sola Fide Fide แปลว่าความเชื่อหรือ faith นะครับ Sola แปลว่าหนึ่งเดียวเหมือนกัน faith alone นะครับอันที่3ก็คือ Christ alone นะครับผ่านทางพระเยซูเท่านั้นไม่มีระบบคนกลางอื่นๆนะครับนะ Sola Soli Deo Gloria ก็คือ glory to God glory of God alone แล้วก็ Sola Scriptura หมายความว่า Scripture หรือพระวจนะเท่านั้น นะครับนั่นคือ5เสาหลักของ5เสาหลักของพวกเราทั้งหลาย นะครับซึ่งแปลเป็นไทยนะครับพระคริสต์เท่านั้นพระคัมภีร์เท่านั้นความเชื่อเท่านั้นพระคุณเท่านั้นพระสิริแด่พระเจ้าเท่านั้น มีพระคัมภีร์ ประกอบตัวสีแดง นะครับถ้าพี่น้องจดไม่ทันนะครับกลับไปดูใน YouTube นะครับ นะฮะแล้ว ทุกอย่างอยู่ YouTube หมด บทสรุปครับ หลักข้อเชื่อเหล่านี้ เกิดผลอะไรในชีวิตของเราเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเรา พี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าในสมัยโบราณเนี่ยไม่มีพระคัมภีร์ ไม่มีพระคัมภีร์ เขาจะต้องท่องหลักข้อเชื่อ นะครับ เด็กๆอ่ะในประเทศอังกฤษนะครับตอนที่เวสต์มินสเตอร์ออกมานะครับ เขาจะทำ เป็น Q&A คำถามและคำตอบ นะครับ What is the chief end of man เขาตอบได้ครับ chief end of man คือนี้ ครับท่องเป็นภาษาอังกฤษหมด นะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับถามว่าเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเราถ้าเราประกาศหลักข้อเชื่อของเราเรากำลังสัญญาเรากำลังกล่าวคำมั่นสัญญาเรากำลังยืนยันความเชื่อของเราในขณะที่เมื่อยืนยันความเชื่อของเรานั้นมันผูกพันจนวันตายฮะ จนวันตายจนกระทั่งวันที่เราจากโลกนี้ไปหลักข้อเชื่อนั้นผูกพันกับเราเสมอ หลักข้อเชื่อนั้นทำให้เรานั้นมีกรอบครับมีกรอบของความเชื่อที่ถูกต้องอะไรที่อยู่นอกกรอบนั้น เอ๊ะไว้ก่อนครับ เอ๊ะไว้ก่อนถูกต้องหรือเปล่า นะครับกรอบของหลักข้อเชื่อเนี่ยทำให้เราเนี่ยมั่นใจในคำสอนของผู้ที่เทศนาอยู่ที่นี่ ผู้ที่ สอนละวีวารศึกษาผู้ที่ไปฟัง YouTube นะครับของโบสถ์ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่เราไม่รู้จัก หลักข้อเชื่อตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เราแยกแยะว่าอะไรถูกอะไรผิดครับแต่เมื่อเราอยู่ในความถูกต้องนะครับเรามั่นใจในความรอดของเรา เรามั่นใจว่าเมื่อเราตายไปแล้วเราจะขึ้นไปอยู่กับพระเจ้านะครับแต่ถ้าความเชื่ออื่นๆที่ไม่ใช่ตรงกับหลักข้อเชื่อเนี่ย ท่านต้องเอ๊ะไว้ก่อนนะครับ ท่านอย่าไปฟังในสิ่งที่ขัดกับพระวจนะของพระเจ้าขัดกับหลักข้อเชื่อของเราและนี่คือการปกป้องความรอดของเราเพราะการที่ปกป้องความเชื่อคือการปกป้องความรอดเพราะเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อครับ และด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ผมอยากจะมอบไว้ฝากไว้กับพี่น้อง เราต้องรู้หลักข้อเชื่อครับ ถ้าไม่รู้นะครับดาวน์โหลดได้นะครับไปอ่านเอง ขอพระเจ้าอำนวยพระพรทุกท่าน
พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ตั้งค่ายรอบเนินแห่งความสว่างทหารคริสเตียนเข้าแถว รีบทำสงครามยามก่อนค่ำคืนเมื่อฟ้ายังมีแสงแพรว สู้ศึกเบื้องล่างทำกลางหุบเขาเราสู้กันอย่างเต็มที่ ความเชื่อนั้นเป็นรากฐานแห่งชัยคือชัยชนะโลกี ความเชื่อคือความมีชัย ความเชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา ธงของพระเยซูคือความรัก พระแสงคือพระคัมภีร์ เราเดินตามสิทธชนเบื้องบนโห่ร้องด้วยใจยินดี ความเชื่อเปรียบดังพายุแรงกล้าพัดมาศัตรูต้องหนี ความเชื่อซึ่งได้ชนะความตายเป็นโลกกำบังชีวี ความเชื่อคือความมีชัย ความเชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา เรามีศัตรูรออยู่รอบข้างประดังเข้ามาเป็นแถว สนุกสนานสำราญโลกมีอย่าได้ใยดีรวมแนว ความรอดเป็นหมวกสวมไว้ให้ดีเรามีความจริงคาดเอว โลกนี้สะท้านหวั่นไหวเพราะเรามีชัยชนะโลกแล้ว ความเชื่อคือความมีชัย ความเชื่อคือคว มมีชัยเป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา หากเรามีชัยมารายเราได้สวมเสื้อสีขาวอย่างดี และทรงปราณีรับเราต่อหน้าบรรดาชาวฟ้าเรืองสี จิตใจของเราเปี่ยมล้นยินดีด้วยแสงแห่งพระราศี ด้วยฤทธิ์พระคริสต์เราจึงปราบมารซึ่งคอยรังควานภายดี ความเชื่อคือความมีชัย ความเชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา